เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง อยากเห็นเทวดาต้องทำอย่างไร มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง โดยแก้วทารา ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ควรละความอยากรู้อยากเห็นออกไปก่อน ทำจิตให้เกิดความโปร่งโล่งสบายมากที่สุด แล้วจึงอธิษฐานจิตโดยใช้กำลังบุญที่มีอยู่ มนุษย์และเทวดาต่างอยู่ภพภูมิที่แตกต่างกัน ซึ่งความแตกต่างกันนี้ทำให้มนุษย์ไม่อาจมองเห็นเทวดาได้ด้วยตาเนื้อ ยกเว้นผู้มีทิพยจักขุญาณเท่านั้น ซึ่งได้จากการปฏิบัติภาวนา จนถึงระยะหนึ่ง ที่จิตมีความละเอียดสามารถสัมผัส ติดต่อสื่อสารกับเทวดาได้ ทว่าในบางคนที่ทำสมาธิภาวนา แม้จะไม่แก่กล้ามาก แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ก็จะเกิดทิพยจักขุญาณอย่างอ่อนได้ โดยมากจะปรากฏในความฝัน เช่นเทวดามาเข้าฝัน ปรากฏกายให้เห็น หรือบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นต้น แต่ถ้าเรามีความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าเทวดา ที่คอยช่วยเหลือปกปักรักษาคุ้มครองเรานั้น มีอยู่จริงหรือไม่ แล้วถ้ามีจะเป็นอย่างไร ความสงสัยนี้จะทำให้จิตขุ่นมัว การนั่งสมาธิภาวนาเพื่ออยากรู้อยากเห็นจึงไม่เป็นผล นั่นก็คือไม่ได้เห็นอย่างที่อยากจะเห็น เพราะจิตยังไม่ละเอียดพอ ทำให้ไม่อาจสัมผัสเทวดาได้ หากแต่สามารถปล่อยวางในความอยากรู้อยากเห็นนั้นได้ แล้วตั้งใจปฏิบัติภาวนา ซึ่งอาจจะทำได้เพียงสมาธิขั้นพื้นฐาน ไม่ถึงฌานขั้นสูงๆ ก็มีสิทธิ์เห็นเทวดาได้เหมือนกัน เพราะเมื่อทำสมาธิแล้ว ถึงเวลาที่จิตมีความสงบละเอียด ปล่อยวางจากกิเลสได้ แค่เพียงไม่กี่นาที ห่วงเวลานั้นความเป็นทิพย์ก็จะเกิดขึ้นเอง ซึ่งอาจจะเห็นเทวดามาปรากฏในนิมิต ในความฝันได้ หรือมาปรากฏกายให้เห็นเลยก็ได้ แต่จะเห็นเทวดาในระดับใดนั้น ก็สุดแล้วแต่ความละเอียดของจิต และความเมตตาของเทวดาที่ท่านมาสงเคราะห์ให้เห็น แม้ผู้ใดที่ไม่เคยนั่งสมาธิภาวนาก็ตาม หากแต่มีศีล ให้ทาน อุทิศให้เทวดาอย่างสม่ำเสมอ ท่านอาจจะเมตตาปรากฏกายให้เห็นได้ ฉะนั้นผู้ที่อยากรู้ว่าเทวดาที่คอยรักษาคุ้มครองเรา หรือที่เรียกกันว่าเทวดาประจำตัวนั้น จะมีจริงหรือไม่ จะเห็นได้หรือไม่ ก็ควรหมั่นภาวนาให้เป็นประจำ พร้อมๆกับการรักษาศีล เพราะศีลเป็นอีกหนึ่งประการสำคัญที่บ่งบอกได้ว่า จิตใจมีความละเอียดประณีตแค่ไหน เนื่องจากศีลนั้นเป็นความปกติของผู้เป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้มีจิตใจสูงส่ง ถ้าไม่รักษาศีล แล้วก็เท่ากับว่าผิดปกติจากความเป็นมนุษย์นั่นก็คือ เป็นผู้มีจิตใจต่ำหรือมีจิตที่หยาบนั่นเอง และที่สำคัญก็คือ เทวดาท่านคือผู้รักษาศีล ฉะนั้นท่านยอมเมตตาผู้ที่รักษาศีลด้วยเช่นกัน ต่อมาคือการให้ทาน เพราะการให้ทานทำให้จิตใจละเอียดผ่องใส เนื่องจากสละความโลภนั้นออกไป ฉะนั้น ถ้าปรารถนาอยากเห็นอยากสัมผัสว่าเทวดามีจริงหรือไม่ ก็ให้หมั่นเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่ไปกับการรักษาศีลและให้ทาน ไม่แน่ว่าท่านอาจจะเห็นสิ่งที่เรียกกันว่าเทวดาก็ย่อมได้ เห็นเทวดาด้วยการอธิษฐานจิต สำหรับการอธิษฐานจิตเพื่อให้ได้พบเทวดานั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆท่านจะมาปรากฏให้เห็นตามความต้องการได้ แต่ผู้นั้นจะต้องสั่งสมบุญมาพอสมควร แม้ว่าจะไม่มีหูทิพตาทิพก็ตาม แต่สามารถใช้กำลังบุญ ที่ตนได้สั่งสมมาแล้ว อธิษฐานให้เห็นได้ เนื่องจากบุญเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เทวดามีกายทิพย์ที่สว่างไสว มีกำลังที่จะช่วยมนุษย์ในเรื่องต่างๆ ฉะนั้นเทวดา ก็จะต้องสร้างบุญบารมีของท่านเองด้วยการทำหน้าที่ต่างๆ เช่นการดูแลศาสนสถาน หรือการช่วยเหลือมนุษย์ เมื่อมนุษย์เห็นว่าเทวดามีจริง ช่วยเหลือได้จริง จึงเกิดความศรัทธาที่มีต่อเทวดา และทุกครั้งที่ทำบุญก็อุทิศบุญให้เทวดาด้วย แต่กำลังบุญที่จะอธิษฐานให้ได้พบเห็นเทวดานั้น ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญของเรา ที่ได้ประกอบมาทั้งทาน ศีล ภาวนา ซึ่งหากได้สะสมไว้มากแล้ว ก็อาศัยกำลังบุญ โดยการน้อมจิตอธิษฐาน ขอให้ได้ชมบารมีของเทวดาสักครั้งในชีวิต เมื่อนั้นเทวดาท่านย่อมปรากฏให้เห็นได้ เพราะการมีกำลังบุญมากก็เท่ากับกำลังจิตที่เป็นกุศลมีมาก จึงสื่อถึงเทวดาได้ แต่เทวดาจะปรากฏหรือไม่ ก็ประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่าง โดยเฉพาะความศรัทธามาเป็นที่ตั้ง พอหลายคนอยากรู้อยากพิสูจน์ แต่ขาดศรัทธา ก็ไม่อาจเห็นได้ เนื่องจากไม่เปิดรับความศรัทธานั้น ทว่าในอีกหลายคน มีศรัทธา มีความเชื่อว่ามีอยู่จริง ก็อาจจะเห็นในสิ่งที่ตนปรารถนาก็ได้ อีกหนึ่งกรณี คือความอยากรู้อยากเห็นมากเกินไป ทำให้จิตใจร้อนรน เกิดความสงสัยต่างๆนานา แสดงให้เห็นว่าจิตนั้นยังมีความขุ่นมัวอยู่มาก ทำให้การอธิษฐานไม่สำเร็จผล ดังนั้นก่อนอธิษฐานจิต จึงควรละความอยากรู้อยากเห็นออกไปก่อน ทำจิตให้เกิดความโปร่งโล่งสบายมากที่สุด แล้วจึงอธิษฐานจิตโดยใช้กำลังบุญที่มีอยู่ คืออธิษฐานขออาศัยกุศลผลบุญ ในทาน ศีล ภาวนา ที่ได้กระทำมา และหากมีบุญกรรมสัมพันธ์กับเทวดา ก็ขอให้ได้พบได้เห็นได้สัมผัส ซึ่งหากปัจจัยต่างๆเหมาะสม หรือถึงเวลาอันสมควร ที่เราจะพบเห็นก็จะได้เห็น แต่ไม่ใช่ว่าจะคิดว่าอธิษฐานแล้วจะต้องเจอเทวดาเสมอไป เพราะบางครั้งอาจจะมีปัจจัยอีกหลายประการ ที่ทำให้เราไม่อาจพบเห็นเทวดาได้ โดยเฉพาะความอยากรู้อยากเห็นที่มากเกินไปนั่นเอง แต่บางคนที่ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น ก็จะเห็นโดยมิได้ตั้งใจก็มี และอย่าไปคิดเสมอว่า เทวดาจะปรากฏตัวให้เห็นได้ง่ายๆด้วยการอธิษฐาน เพราะจะกลายเป็นอุปทาน หรือการคิดไปเองได้ เช่นเห็นแสงไฟรำไร ก็คิดว่าเป็นเทวดาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความเชื่อที่ต้องพิสูจน์ด้วยตนเองเท่านั้น
พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370